สวัสดีค่ะ หมอดูมิตรบินมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ไพ่ยิปซีตรีปัญจะทายแบบราศีของชาวราศีเมษนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ เจ้าของชะตาของชาวราศี เมษ จะ ได้ฮวงจุ้ยที่ดีหรือว่าจะได้แต่งงานใครที่รอคอยการแต่งงานจะประสบความสำเร็จนะคะ ต้นปีใหม่นี้คือปีขาน ด้านการเงินของคุณเป็นไพ่ทางเลือก เป็นไพ่ได้ไพ่แฮงแมน ให้คุณค่อยๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับตัวเอง การใช้จ่ายเงินนะคะ คือ คุณมีสองอย่างคือเลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเป็นไพ่ทางเลือกให้ตัดสินใจดีๆนะคะ เพื่อนดีทีเดียวอาจจะมีความสุข happy ending เกี่ยวกับครอบครัวมากๆด้วย หรือว่ามีลูกมีเต้าได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครจะแต่งงาน คุณก็สามารถที่จะเพื่อนคุณก็ มีครอบครัวที่สมบูรณ์ happy ending เลยนะคะ แล้วบ้านรถที่ดิน ของชาวราศีเมษดีทีเดียวคือมีการ ที่เราคอยมาคือการยกย้ายเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้น ได้ได้ไพ่ดีทีเดียวไพ่ Temperance นะคะ โปรด ลูกน้องบริวารปุตตะลูกน้องบริวารอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอุบัติเหตุฉุกเฉินให้ระมัดระวังได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีลูกหรือว่าลูกน้องบริวารจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน อาริ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาอาจจะเกี่ยวกับด้านความรักของคุณนะคะ ปัตตานีคู่ครองเป็นไพ่ Hermit ให้คุณ ปัตตานีคู่ครองชอบสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ปลีกวิเวกสบายๆเลยนะคะ การเดินทางของคุณมีความสุขทีเดียวเพราะว่าได้ไพ่ เป็นมาดามมีเงินมีทองได้ด้วยนะคะใครจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหรือว่าเปลี่ยนรถเปลี่ยน บ้านก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะประสบความสำเร็จหรือว่าการเดินทางการต่างประเทศจะดีทีเดียวแล้วก็สุขภาพด้านความรักของคุณคุณมีความโชคดีด้านความรักนะคะหรือว่าใครที่ มีพลานที่ว่าจะแต่งงานสำเร็จนะคะความสุขความเจริญมีความสุขด้านความรัก happy ending มีฮวงจุ้ยที่ดีด้วยด้านการงานของคุณเลิศเลอ perfect ได้โชคลาภได้ด้วยนะคะด้านการงานประสบความสำเร็จการ โชคลาภได้จากการแบ่งเงินไปลงทุนนะคะนะโชคลาภก็มีโอกาสได้ด้วยคือการแบ่งเงินไปลงทุนคุณก็ได้กำไร ดีมากๆเลยมาดูกันว่าความวินาศเสียหายต่างๆก็คือด้านการเงินดีทีเดียวคือได้ไพ่ดี มิดบินนินวาทายดี มาดูสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะใครที่มี คู่อยากแต่งงานจะประสบความสำเร็จมีความสุขความสุขความเจริญมีฮวงจุ้ยที่ดีมีการแต่งงานหรือว่าได้บ้านได้ทำเลดีๆทีเดียวแล้วก็อดีตของคุณคุณเป็นคนมีเงินมีทองทีเดียวแล้วก็วางแผนจะแต่งงานคุณประสบความสำเร็จแต่การใช้จ่ายของคุณนะให้เลือกดีๆเป็นไพ่ทางเลือกเรื่องอย่างใดอย่างหนึ่งตัดสินใจดีๆก็จะผ่านพ้นในสิ่งที่ดีได้ด้วยนะคะการใช้จ่ายเงินของคุณก็ เป็นไพ่ทางเลือกก็โอเคอยู่นะคะการเดินทางดีทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษและก็ปัตตนิคู่ครองเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระทำบุญหรือว่าปลีกวิเวกเป็นคนชอบอยู่ส่วนตัวหรือว่าไปทำบุญที่วัดได้ด้วยนะคะคุณจะประสบความสำเร็จมากๆด้วยสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็การงานของคุณประสบความสำเร็จมากๆเลยนะใครที่รอคอยอดีตคุณก็ดีอนาคต คุณก็ดีแบ่งเงินไปลงทุนสำเร็จไหมก็สำเร็จค่ะ happy ending เลยนะคะเพื่อนของคุณก็มีความสุขบ้านรถที่ดินมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในสิ่งเติมเต็มให้กับชีวิตได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษเสี่ยงโชคได้เลยแต่ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุลูกลูกน้องบริวารไว้บ้างก็ดีนะคะหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็การใช้จ่ายเงินของคุณดีทีเดียวได้ไพ่ดีมากๆได้ไพ่ถ้วยได้เหรียญดีมากๆด้วยแต่ให้ระมัดระวังลูกลูกน้องบริวารเท่านั้นนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยง การงานของคุณดีหมดความรักดีหมดนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ